สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้ Blade&Soul ก็ พอดีมีเพื่อนถามเข้ามาว่าอยากให้ผมแนะนำว่าผมมาใส่อะไรอยู่ ก็เลยโอเคเดี๋ยวทำให้ดูที่คลิปนี้แล้วกัน ไม่ใช่ที่ผมใส่อยู่เนี่ยไม่ใช่มาตรฐานนะไม่ใช่มาตรฐานว่าโอเคนี่คือสูงสุดเพราะว่า เหนือกว่าผมก็มีเพราะว่าผมไม่ได้ เล่นในบางดันนะไม่ได้เล่นบางดันออกแนวขี้เกียจก็คือ เดี๋ยวแบบ เดี๋ยวค่อยไปเอาประมาณนั้น อ่ะมาดูเลยดีกว่า อย่างแรกนะครับอย่างแรกก็คืออาวุธก่อนเลยอาวุธเนี่ยมันเป็นผมใส่ซอนพุง9ซอนพุง9บวก7ดาบซอนพุงขั้น9มันคืออะไรอย่างแรกเท่าเขาเข้าใจเรื่องดาบเคยคุยกันไปแล้วเมื่อหลายคลิป ว่าดาบตั้งแต่ generation ซอนพุงขึ้นไปจนถึงฮึกวอนเนี่ย มันจะสามารถบวกได้อัพขั้นแล้วก็สามารถใส่ option ได้นี่ลูกแก้วเห็นลูกแก้วไหมเนี่ยหินเสริมแกร่ง สีชมพูคือดีสุดนะ มันจะมีสีม่วงอะม่วงส้มแล้วชมพูชมพูคือเจ๋งสุดละ แต่ต้องย้อนไปดูคลิปก่อนนู้นลองหาดู ทีนี้บวก7บวก7ก็จะเป็นการ อัปเกรดตัวเนี้ยเนี่ย บวก7มันจะใช้หินปลดพลังที่หลับไหลแล้วก็กูฮงมูลที่ส่องสว่างมีโอกาสล้มเหลวได้นะครับมีโอกาสล้มเหลวได้บางคนตีไปเรื่อยๆชะล่าใจก็ร่วงมาเรื่อยๆก็มีเหมือนกัน ส่วนการอัพขั้นสุดที่9หลังจาก9แล้วจะไปที่ ตัวนี้ต่อนะครับนี่ ฮึกวอนน่าจะเห็นฮึกวอน1ฮึกวอน1เป็นดัน raid dungeon แบบ12คนที่สูงที่สุดตอนนี้จะเป็นนี้ที่ซ่อนกลุ่มเงามืดดับแสง พอดีตัวผมเองยังไม่ได้สร้าง raid นี้ขึ้นมานะครับเหตุผลอะไรขี้เกียจซ้อมกันนานเกิน raid ที่แล้วผมซ้อมตั้ง8เดือนกว่าจะผ่าน3บอส ก็เลย ยังขยาดอยู่ไม่มีเวลา ต่อไป มารูเนี่ยเจาะหมดเลยเพราะเดี๋ยวนี้มันใช้ใส่ละฮอร์โมนไปแลกของก็คือตัวเจาะ เนี่ยตัวเจาะเนี่ยตัวเนี้ยแต่ก่อนค้อนเนี่ยนะแรกเริ่มเดิมทีเลยนะ ค้อนละ50 บาทค้อนละ50 บาทเลยเดี๋ยวนี้200เหรียญฮอร์โมนครับกระจอกมากแล้วก็เหรียญฮอร์โมนถ้าเล่นมานานมันก็จะมีเยอะครับเนี่ยผมมีเหรียญฮอร์โมนอยู่เกือบ 200,000 เหรียญ อ่ะแล้วก็เจาะหมดเลยแหละทีนี้ เพชรที่เราเอามาใส่เนี่ย อย่างกระจอกกระจอกสุดเลยอย่างน้อยคุณก็ควรมีเพชรแปดเหลี่ยมพลังโจมตี62แล้วก็ กระจอกกระจอกรองลงมาเดี๋ยวนี้เขาแจก ยินหยาง นะคุณก็ควรจะมียินหยางขั้นหนึ่งใช้นะครับบ้าง น่าจะมีนะผมว่าน่าจะมีแจกกันมาเยอะแยะเลย คุณก็ใส่ยินหยาง ถ้าเป็นไอ้พวกเนี้ยมันจะเป็นโจมตี62นะครับแล้วก็ ถ้าเป็นหยินหยางมันก็จะ แล้วแต่ขั้นอ่ะอย่างล่าสุดก็เอาหยินหยาง2ก็ได้หยินหยาง2ก็39นะครับไอ้ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณเป็นยังไม่ได้มีของหรูอ่ะไอ้เพชรแปดเหลี่ยมเนี่ยจะยังคงติดตัวคุณอยู่แล้วก็ใส่เป็นหยินหยางไป นะครับหยินหยางก็จะ มาดูพวกสีแดงก่อนที่ใส่กันเป็นประจำอย่าไปดูตรงนี้แล้วกัน นี่เดี๋ยว นี่ ที่เราใส่กันเป็นประจำนะ ก็จะมีพวกเนี่ยอย่างแดงแดงนะครับแดงแดงเหลืองเขียวเนี่ย3เม็ดเนี่ยหลักๆเลยแดงเหลืองเขียว แน่นอนว่า ถ้าคุณเล่นมานาน คุณจะมีไอ้นี่ใช้ยินหยางสามเหลี่ยมทองพวกเนี้ยเพราะว่าไอ้พวกเนี้ยโกเมนกับออฟซิเดียนเนี่ยต้องลงดันถึงจะได้มาเราไม่ค่อยได้จากโอกาสอื่นนะ แล้วที่สำคัญคือพวกโกเมนเนี่ยมันจะมี แบบนี้ละแบบสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยม ดังนั้นใครนะครับใครที่ยังไม่มี ยินหยางขั้นสูงๆคุณก็ยังใส่พวกโกเมนกับออฟซิเดียนแบบสี่ห้าเหลี่ยมได้ นะ ก็จะแบบนี้แหละ สำหรับผม ตัวเนี้ยสุดแล้วก็คือยินหยาง เนี่ยพวกเนี้ยขั้นสุดนะครับขั้นสองสองอ่ะ มันจะเป็นขั้น2คือตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่ขั้น6ขั้น6เป็นขั้น6ขั้น6เนี่ยมันจะเป็นการผสมสีของขั้น5 2อันรวมกันนะครับอันนี้ obsidian ก็มีนะ เนี่ยถ้าใครมีอยู่อ่ะคุณใส่มาจนถึงขั้นนี้ก็ไม่น่าเกลียดนะครับมันก็สวยอยู่ก็ใส่ได้อยู่ ดีสุดคืออะไรดีสุดก็คือแดงแดงผสมกับอะไรก็ได้เนี่ยแดงแดงน้ำเงินแดงเหลืองแดงม่วงแดงเขียวแดงเขียวอ่อน เนี่ย1 2 3 4 5ซีรีส์แดงจะมี5นะฮะ อ่ะอย่างผมมีไหมแดง แดง ผมก็มีแดงเหลืองนะครับแล้วก็มีแดงม่วง แล้วก็มีแดงเขียวอ่อน นี่ ที่เหลือ ยังไม่มีเพราะอะไรเพราะว่า สีแดงขั้น5ผมมีไม่เยอะ ก็เลยใส่เท่าที่มี แต่ว่า ตอนนี้ก็มีอยู่นะเม็ดหนึ่งแต่ก็ยังไม่ตัดสินใจว่าจะทำรวมกับอะไรเพราะว่าณตรงนี้เนี่ยผมจะทำไปใส่ คู่กันกับสี ฟ้าก็ทำได้เพราะว่าแดงฟ้ายังไม่มีแต่ว่า ผมเสียดาย Aquamarine Aquamarine เนี่ยแจ๋วมากเลย ผมกำลังคิดว่าอนาคตมันจะมีแดงม่วงไหม ก็เลยเก็บไว้ก่อน แน่นอนว่าสีส้มอัมพันธ์ตัวเนี้ยก็ดีติดไว้ ก็เผื่อมีแดงกับตัวนี้ก็เลยเก็บไว้ก่อน เพราะว่ายังไม่ทำตอนนี้ damage ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับ ก็เลยใส่ไปแบบนี้ ต่อไป ค่ากระโดดข้ามมา Soul Shield ก่อน Soul Shield ตอนนี้ผมจะเป็นของดาบจักรกล ดาบจักรกลจะเป็น dungeon ตัวเดลบเลก้าเป็น raid 12 คนที่ไม่ใช่ล่าสุดแล้ว ล่าสุดก็จะเป็นที่ซ่อนกลุ่มเงามืดดับแสง แต่ว่าอันนี้จะเป็นดันก่อนหน้า ไอ้ดันนี่แหละที่ผมซ้อมกันอยู่ 8 เดือนนะครับ กว่าจะผ่าน 3 บอสก็หลักๆก็คือถ้าคุณไม่อะไรมากนะสำหรับ Soul Shield ไม่ซีเรียสอะไรมาก ขอให้ไม่มีหลบหลีกใช้ได้ ขอให้ไม่มีหลบหลีกเป็นใช้ได้เนี่ยผมจะไม่เอาเลยหลบหลีก แล้วก็ที่เหลือก็ยัดเอา ยัดเสริมเอา แต่ถ้าคุณเลือกได้นะครับ ก็ที่เราใช้กันก็จะเป็นแม่นคีออฟรองอะรองจะเป็นแม่นคริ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 หมดเลยส่วนผมขี้เกียจนะครับ ถ้าได้แม่นคริก็เอา แต่ผมเป็นแบบ master ผมเอาบล็อกด้วย เพราะว่าบล็อกคืออะไร เดี๋ยวให้ดูบล็อก ถ้าเราบล็อกเยอะนะครับ ถ้าเราบล็อกเยอะมาดูตรงนี้ ถ้าบล็อกเยอะ มันจะเพิ่มเนี่ยอัตราการบล็อกเนี่ยคือ 45.35% ความหมายตรงนี้คือ ผมไม่ต้องกดอะไรนะ ผมยืนอยู่เฉยๆต่อหน้าศัตรูเนี่ย ยืนยืนนิ่งๆเลย แต่ต้องหันหน้าไปหามันนะ ผมมีโอกาส 45%ที่ผมจะบล็อก auto อัตโนมัติ ถ้าการโจมตีนั้นไม่ใช่การโจมตีแบบพิเศษ การโจมตีแบบพิเศษคือพวกพื้นสีแดง พื้นสีม่วง นั่นอ่ะ ผมกระเด็น แต่ถ้าเป็นการโจมตีปกติ พื้นสีเหลือง ต่อให้ผมไม่บล็อก ผมมีโอกาสบล็อกชัวร์ๆแล้ว 45%เพราะค่าบล็อกผมมี ส่วนการลด damage ก็คือกับเสริมแกร่ง skill block พวกนี้จะเป็นเวลาบล็อกแล้วเนี่ย ความเสียหายที่เกิดขึ้นอ่ะเท่าไหร่ ถ้าศัตรูมันเหนือกว่าเรามาก ต่อให้เราบล็อกได้ เราก็ยังเจ็บอยู่ แต่ถ้าเราเหนือกว่าแล้ว หรือค่าบล็อกเราสูงเวอร์มาก บล็อกคือไม่ทะลุนะครับ บล็อกคือไม่ทะลุ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะบล็อกแล้วไม่โดน damage มันจะเรียกว่า parry parry ก็คือกดปั๊บในจังหวะที่ก่อนที่เราจะโดน skill ประมาณ 0.5 วินาที มันจะเป็นการ parry ปัดป้อง อันนี้ก็จะไม่โดน มันจะไม่โดน damage อะไรเลยอ่ะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ส่วนขาดอะไรเสริม อย่างผมเนี่ยจะมีใส่บล็อกด้วย ผมจะมีทั้งใส่บล็อก ใส่แม่นยำ แล้วใส่ critical ใส่หมดเลยฉะนั้น ค่าความแม่นณ patch นี้เท่าไหร่ 130 ขึ้นครับ 135 ขึ้นไป อันนี้ผมซัดไป 137 นะครับ ส่วนค่า critical เนี่ย ผมทำได้ไม่เยอะหรอก แน่นอนว่ายิ่งเยอะยิ่งดี ผมทำได้แค่นี้ เท่านี้แหละ ก็เสริมๆไปนะ แล้วก็ตีบวกยัดไปนะครับ ให้มันเต็มๆไป ต่อมา มาดูแหวนบ้าง ประดับชิ้นแรกแหวนซอนพุง แหวนซอนพุงเป็นแหวนล่าสุดของ patch นี้แล้วนะครับ แต่ก็คงจะอยู่ได้อีกไม่นาน เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวตกรุ่น ถ้าสมมุติว่าจะเอาจะใส่ตอนนี้เลย ก็ไปหาได้ที่สวนดอกท้อ ก็จะเป็นตัวนี้ ตัว นี่สวนท้ออัศจรรย์ สวนท้ออัศจรรย์มันก็ดีอยู่ นะครับ ก็ลงยากกับง่ายนั่นแหละ มันจะได้ มันจะให้ทั้งแหวนซอนพุงกับต่างหูซอนพุง ก็คือแหวนซอนพุงกับต่างหูซอนพุง นะครับ ให้อย่างนี้เลย ก็2ชิ้นนี้แหละ หาจากที่นี่ ต่อไปเป็นสร้อยคอเวหาวินาศสร้อยคอเวหาวินาศจะเป็น ตุ๊กตาครับ นี่คฤหาสน์ตุ๊กตาถัน อันนี้ผมยังไม่เต็ม10นะครับ8อยู่ ตัวนี้นี่สร้อยคอเวหาวินาศก็คือล่าสุดละ ต่อไปจะเป็นสร้อยข้อมือสร้อยข้อมือล่าสุดนี่ผมเก่ามากเลยนะผมเป็นสร้อยข้อมือปรโลก ก็คือที่ผมใส่อยู่นะ มันจะมาจาก สะพานปรโลก ซึ่งโคตรเก่า ตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว เขาต้องไปใส่ของ ถ้ำลมดำถ้ำลมดำคือตัวนี้นี่ ฟาร์ม สร้อยข้อมือนี่ดีนะ มันจะเพิ่มความเสียหายให้การโจมตีเราสูงมากนะ ถ้าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนตัวนี้ เดี๋ยวผมต้องมาลงแล้วล่ะ ต่อไปเข็มขัดวิหกนะครับ เข็มขัดล่าสุดเลยเข็มขัดวิหกอัมพันธ์มาพร้อมกับถุงมือพยัคฆ์ดารา เข็มขัดวิหกอัมพันธ์ถุงมือพยัคฆ์ดารามาที่นี่ ตัวนี้ป่าสวรรค์แห่งความฝัน อันนี้จะเป็นดันประเดิมที่เป็น4คน แต่ก่อนมันจะเป็น6คน6คน อันนี้คือเหลือ4แล้วเขาพยายามทำให้มันเหลือน้อยน้อยลง เพื่อจะได้รันได้ง่ายขึ้น นะครับ drop 2อย่างเลย เข็มขัดวิหกอัมพันธ์กับถุงมือพยัคฆ์ดารานะครับสองอันนี้ แต่ว่าผมได้จาก login มันมี login นะ login ล่าสุดเลย login 30 วันล่าสุดเลยเนี่ย แจกมาเป็นแพ็คคู่เลย โอ้สบายไป ไม่ต้องฟาร์ม เพราะว่าถ้าคุณจะฟาร์ม มันจะ drop จากง่ายและยากเท่านั้นนะครับ ต่อไปตราตัวนี้ของผมจะเป็นของอุทยานบุพาพิษ อุทยานบุพาพิษก็เป็นดัน raid dungeon นะครับ ที่อ่อนด้อยกว่าเรือรบเหล็กกล้าหนึ่งขั้น ถ้าจะเป็นตัวนี้ ยังใช้กันอยู่ ซึ่งตอนนี้มันก็ผ่านไป2แล้วอะถ้าสมมุติจะมีอะไรถัดจากตัวนี้ก็อาจจะเป็นป้ายใหม่ก็ได้นะครับ ต่อไปตรามังกร อันนี้ผมเป็นวิชายุทธ นะตรามังกรอีกอันก็มีนะครับพฤกษาทรงพลังอันเดียวกัน จิตราชาพยัคฆ์ประกายคามตัวนี้คือตันแล้ว นะ วิญญาณมหาราชันขั้น5ยังไม่ตันนะยังไปต่อแต่ว่าไอ้ตัวนี้หายากไอ้มีอยู่ในคลังเนี่ย มีอยู่ในคลัง20ชิ้น มาตีให้ดูก็ได้ยังไงมันต้องตีอยู่แล้ว Fail stack 28% ก็ยังดีมี fail stack ตัวนี้คิตตันสาเลนภากระจ่างกับประกายขาวอันนี้คือตันแล้ว จิตตัวนี้ผมเป็นจิตเล็กนะจิตเล็กนะครับเคยใช้จิตใหญ่อยู่รู้สึก ไม่ใช่ สำหรับผมนะสำหรับผมจิตเล็ก ตัวนี้ผลึกมังกรเทพขั้น5ก็ยังไปต่อได้อีกแต่ว่า มันใช้ทีละเยอะแล้วก็ นะ ก็เลยเอาไว้ก่อนยังไม่ได้ทำ ส่วนยิบย่อยนะยิบย่อยของแหวนพวกนี้มันจะมีส่งต่อค่าพลังนะนี่พวกนี้ อย่างตัวนี้ก็จะเป็นดาวอังคารเห็นไหมผมใส่ขั้น6ดาวอังคารดาวอังคาร ดาวอังคารแล้วก็มาตัวนี้เป็นเสา นะครับนี่ก็อังคารเสา เสาเสา ศุกร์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  อะไรบ้างที่ควร ดันให้สุดริมทิ่มต่ำ อาวุธครับ ถ้าคุณทำได้นะพวกอาวุธจิตวิญญาณกับคริสตัลสัตว์เลี้ยงพวกเนี้ย ถ้าคุณมีลูกแก้วดาวศุกร์ขั้น10ถ้ามีนะ ก็ใส่ได้เพราะว่าไอ้สี่ชิ้นเนี้ยมันอยู่กับเราตลอด แต่พวกนี้เปลี่ยนไปเรื่อยๆโซเชียลก็เหมือนกันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ด้วยความที่ผมไม่ได้มีงบขนาดนั้นผมใส่เต็มที่เลย6 6นี่คือ ไม่ไหวแล้วนอกนั้นก็คือ5ครับถ้าไม่ไหวก็4อันนี้คือ5ใส่6เดี๋ยวอีกหน่อยเปลี่ยนก็เสียดายละ เสียดายมันถอดไม่ได้ถ้าถอดได้จะดีมาก นะครับ นี่ก็เป็น ที่ผมใช้อยู่นะปัจจุบัน ซึ่งไม่ได้ มันก็เหนือล้ำกว่าใครหลายคนแต่มันยังไม่ใช่ที่สุดเพราะว่าตอนนี้ดาบเข้าไปฮึกวอนกันแล้วผมยังอยู่ตรงนี้อยู่นะครับแล้วก็สร้อยข้อมือก็เป็นชุดใหม่แล้วนั้นถ้าเกิดว่าผมอยากจะ สุดๆมันต้องมีอะไรบ้างผมก็ต้องไปดาบฮึกวอน แล้วก็ตัวนี้ก็ต้องเป็นยินหยาง6ทุกเม็ด อันนี้ก็ต้องเป็นโซเชียลฮึกวอนหมด นะครับแต่ก็ แล้วก็อันนี้ต้องเป็นสร้อยข้อมือใหม่ ที่มันจะเหนือชั้นกว่ากันจริงๆนะ ถ้าของพวกนี้ผมหาได้เนี่ยผมก็ว่ามันไม่เท่าไหร่ ที่มันจะเหนือชั้นจริงๆคือพวก ลูกแก้วครับลูกแก้วเป็นอะไรที่เปลืองที่สุดเปลืองบรรลัยไวป่วงมาก ถ้าใครใส่แบบขั้น10หมดทุกเม็ดทุกอย่างทุกชิ้นน่ะ นั่นน่ะคือคนของสุด นะครับ ก็นั่นตามความเห็นผมนะ โอเค ถ้างั้นนี่แหละของที่ผมใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับ ใครจะตั้งเป้าไว้ว่าเอ้ยเดี๋ยวตามผมก่อนก็ได้นะแต่ว่า มันก็ไม่ได้ง่ายนะ <laughs> งั้นก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมกันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ